นี่รูปเมื่อกี่เดือนนี่แล้วครับเนี่ย
เป็นปีแล้วอะ
อ่า
เป็นปีแล้วนะ
ตอนนี้ดูเด็กกว่านะเอาไม่เอาพูดก็พูด
อ่ะ ขออนุญาต ได้ไหมครับเพราะ คุณวอยืนเทียบให้ดูหน่อยได้ไหมครับว่าเป็นไงดีขึ้นไหมดีขึ้นทุกวันเลยที่เจอกันเนี่ย
โอ้โหนี่ผมนึกว่าน้องวอถาปัดนะครับเนี่ย
เฮ้ย
อ๋อไม่ใช่
อ๋
โอ้
อ
สับสน
อ๋อโอเค
อ๋อ
อะไรแค่คำว่าน้องวอถาปัดนี่มันต้องขนาดนี้เลย คุณอธิบายคำนี้ได้ไหมครับว่าทำไมเขาถึงแบบเสียอาการกันขนาดนี้
ผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่ได้ดูอะไรสักเท่าไหร่ฮะ
อ่ะงั้นกลับมาที่คุณวอบ้างดีกว่าลองมองที่หน้าเขาเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงและผลลัพธ์อะไรบ้างครับ
ครับ วิ ก็ เขาก็เหมือนเดิมนะหมายถึงแบบว่าก็ดูดีแต่ว่ามันเรื่องความละเอียดของผิวอะไรอย่างเงี้ยดูดีขึ้นอีกแล้วก็
รูขุมขนต่างๆ
ใช่ครับอันนี้จริงก็คือดูเด็กลงเหมือนกันดูเด็กลงเหมือนวันที่คุณประกวดเฟชชี่อ่ะ
เฮ้ย
ไอ้ที่คุณไปทำอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ผมนึกถึงวันนั้นเลย
ครับผม
ภาพจำยังชัดเจนใช่ไหมครับ
ครับ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเออ
โอ้ผ่านไปนานเหมือนกันนะฮะแล้วก็
ครับ ผ่านไปนานผ่านไปนาน
โอ้
ทุกคน
แล้วคุณหน้าเป็นอย่างนั้นเลยแบบหน้า
ดูแลดีแล้วกัน
สตาฟ